พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ ได้รถโฟร์วินนะครับมานำเสนอนะครับให้กับผู้ชม ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันแรกเลยนะครับ Mitsubishi Strada นะครับเครื่อง สองพันแปด นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่สี่ นะครับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับฟิล์มติดให้ใหม่นะครับผม ส่วนเจ้า isuzu dragon eye นะครับ จดทะเบียนปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับผมเครื่อง สามพัน นะครับผม คันนี้ราคาเท่ากันนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองคันสองสไตล์ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาชมเจ้าสตาร์ด้าก่อนนะครับผมสตาร์ด้าสี เพิ่งเก็บให้ใหม่นะครับสวยๆเลยเป็นสี two-tone นะครับผม คันนี้เอาเข้าตรวจขนส่งเรียบร้อยแล้วใครอยากให้โอนเปลี่ยนชื่อสามารถโอนได้เลยนะครับผมคันนี้นะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ครับฟิล์มติดใหม่นะครับผมฟิล์มติดใหม่เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่ายังดีนะครับ ยางนะครับผม พอได้นะครับยางล้อแม็กเหมือนกันทั้งสี่วงนะครับล้อแม็กเหมือนกันทั้งสี่วงนะครับผม คันนี้เข้าเกียร์โฟร์ซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะครับผม คัดซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามนะจ๊ะ สีทำมาใหม่นะครับเก็บงานสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม นะครับสวยๆนะครับไฟตรงไฟท้ายสวยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะ เปิดท้ายให้หน่อยครับ นี่นะครับ ใครหารถโฟร์วินเข้าไร่เข้าสวนนะครับผมลองพิจารณาดูนะจ๊ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปิดเลยครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับผม อันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ แต่ล้อแม็กเหมือนกันทั้งสี่วงนะครับคัดซีสวยนะ นี่ครับ เลขคัดซีชัดเจนนะครับผม ถ้าเป็นตัว โฟร์วิน เลขคัสซีจะอยู่ท้ายนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเลขคัสซีจะอยู่ ตรงกลางนะครับผมนี่ ได้ของแต่งกันชนหน้าแบบหล่อๆเลยนะครับนี่ กันชนหน้าแบบหล่อๆดุๆเลยนะครับ นี่ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ยางก็เนี่ยครับประมาณนี้นะ บันไดมีนะครับผม เบาะมีขาดนะครับเบาะมีขาดนะ นี่แผงประตูนะครับเดิมๆของเขากระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดนะครับตอนได้มาขึ้นลงไม่ได้ตอนนี้ เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับผม แผงประตูก็ถือว่าสวยนะครับผม นี่ประตูเดิมๆของเขานะครับ เบาะมีขาดนะจ๊ะเบาะมีขาด ถ้าอยากให้หุ้มให้หรือทำให้ก็เดี๋ยวแจ้งเราได้นะครับเดี๋ยวเราทำให้นะครับลูกค้าต้องออกเองนะครับ ขายราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นี่ราคา แบ่งปันนะครับผมเบาะก็ยังเป็น โครงสร้างเดิมของเขานะครับแต่มีขาดบ้าง พับได้อะไรได้ปกตินะครับ นี่พับได้อยู่นะ เบาะ แคปนะครับด้านหลังก็ไม่มีขาดนะนี่ นี่ครับ ไม่มีขาดนะจ๊ะ หลังคาก็ถือว่าสวยนะครับ นี่ ที่บังแดดก็ยังอยู่ครบนะนี่ทั้งสองฝั่งนะครับ กระจกมองหลังมีครบนะครับ อืม พวงมาลัยของเขานะครับเดิมๆนะครับ Airbag เอ บี เอส ครบนะครับรุ่นนี้ Airbag เอ บี เอส ครบนะครับผม หน้าปัดเรือนไม้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับ ช่องแอร์ก็สวยนะครับไม่มีแตกนะครับ คอนโซลครอบนะครับสวยนะครับ ปัดน้ำฟงน้ำฝนมีครบหมดนะครับผม รถโครงสร้างเดิมอยู่นะครับคันนี้ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม เกียร์หลักเข้าดีปกติทุกเกียร์นะครับเกียร์ four low four high เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ เกียร์ four เข้าแล้วเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะจ๊ะปกติทุกอย่าง ที่วัด วัดแบตวัดความลาดเอียงยังมีให้อยู่นะครับผม นี่นะครับระบบของเขานะครับผมวิทยุนะครับมีครบนะจ๊ะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เล่มเอกสารครบอ่ะเปิดฝากระโปรงเลย นี่ด้านฝั่งซ้ายข้างคนขับนะครับผม นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้นะครับผม มือเปิดไม่หักนะครับตัวล็อกก็ ใช้ได้นะครับผม ขายราคานี้รายละเอียดอื่นๆลูกค้าไปเก็บเอานะครับผม นี่นะครับช่องแอร์นะครับสวยเก๊ะเก็บของ เก๊ะเก็บของเปิดได้บ่ น่าจะล็อกนะครับเก๊ะเก็บของ อ่าเก๊ะเก็บของล็อกนะครับผม นี่ นี่นะครับ หัวเกียร์ของเขาเดิมๆนะครับ คอนโซลสวยนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับผม เบาะข้างนี้สวยนะครับไม่ขาดนี่ ใครหาโฟวินเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ราคานี้ก็พิจารณาดูนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ภาษีไม่ขาดนะจ๊ะภาษีหกเก้านะครับคันนี้ หลังคาสวยนะ นี่ เป็นสีทูโทนปิด นี่ประตูนิ่มนะจ๊ะ นี่ประตูปกตินะครับไม่มีตกนะครับผม พวกคิ้วล้ออะไรต่างๆสวยงามครบหมดนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ คานหน้าเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผม นี่ ของ เอ บี เอส นะครับ มีครบนะครับพวงมาลัย power นะครับผม เดี๋ยวห้องเครื่องนี่ล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับผม เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนี่ แผ่นกันความร้อนไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ อ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์เลย ปั๊มดีเซลนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม เดิมๆนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะสตาร์ทเลยครับ ทะเบียน เก้าเก้าหกสามนะครับผม นี่ เปิดไฟหน้าโชว์ความหล่อนิดนึงไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะ นี่ นี่นะครับผม เสียงเครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับผม สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับผม รหัสของเขา อ่าถ้าเป็น สองพันห้าร้อย จะเป็น สี่ ดี ห้าหก โอ้ดึงดู ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงออกบ่ ที่แน่นแต่ นะครับ เปิดแอร์แล้วเรียบร้อย ระบบแอร์สมบูรณ์นะครับ ไดสตาร์ทไดชาร์จทำงานสมบูรณ์นะครับผม รถขับทางไกลมาร้อยกว่าโลนะครับ ทดสอบแล้วไม่มีปัญหาใดๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม นี่ เกียร์ four เข้าได้ปกตินะ เกียร์ four เข้าได้ปกตินะ แอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นฉ่ำไฟลงไฟเลี้ยวติดนะครับผม เดี๋ยวก่อนก็ได้แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไฟท้ายนะครับ นี่นะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมท่านผู้ชมราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้งานนะครับผม ราคานี้ได้โฟวิน ถ้าใครคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนนะครับผม นี่ แอร์เย็นนะครับผมท่านผู้ชมแอร์เย็นนะครับ เอามาตอนแรกแอร์ไม่เย็นนะครับผม ไปเช็คแอร์ให้ใหม่ แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับผม หมดไป ห้าพัน กว่าบาท ตัวนี้จะมีไฟ เอ บี เอส โชว์นิดนึงนะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เอ่ออาจจะสายไฟสกปรกอะไรประมาณนี้ มันก็เลยขึ้นโชว์ เอ บี เอส นะครับ แต่รถขับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่า นี่นะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งทั่วไทยนะจ๊ะ นี่ แล้วก็จะมีเอ่อท่อ ท่อแตกใช่ไหม จะมีเสียงท่อแตกนิดนึงนะครับ ตรงท่อท่ออ่อน อ่า แจ้งก่อนนะครับ อ่ะ ปิดเลยครับ เสียงคอท่อตรงข้ออ่อนนะครับ มันจะแตกนิดนึงนะครับ เวลาขับก็จะดังเสียงท่อนะครับ อ่า ไปเช็คเอานะครับ ไปทำเอาเองนะครับ ขายราคานี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เพราะว่าเก็บสีมาให้นะครับ เก็บสีให้ใหม่หมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าอยากให้โอนด้วยนะครับ สามารถโอนเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ คันนี้ค่าโอนไม่แพงนะครับ คันนี้ค่าโอนประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ถึง สามพัน นะครับผม ค่าโอนนะคันนี้ เพราะคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท บวกค่าโอนไปอีกประมาณไม่เกิน สามพัน นะครับ คันนี้ ชอบก็จัดนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไม อ่า สตาร์ด้าโฟวิว เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมอ่ะคันต่อไป ดากอน คันนี้เคยรีวิวไว้แล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ขายราคาเท่ากันไปเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้รถเดิมบางไม่เคยทำสี สีเดิมๆแห้งๆของเขาเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางเยิงแบบนี้เลยนะครับ นี่ โฟวินเข้าได้ปกตินะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่ เปิดฝากระโปรงด้วยครับ นี่ รถก็ได้ สวยๆอยู่นะครับภายในนี่เป็นมือหมุนนะครับรุ่นนี้เป็นมือหมุนนะ คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับผมภาษีเพิ่งจะขาดปีหกแปดนะครับผมต่อภาษีปีหนึ่งนะ ขายราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ตรวจ เรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้โอนให้ด้วยพร้อมต่อภาษีก็น่าจะไม่เกิน ห้าพัน นะครับคันนี้นะ นี่ครับสวยๆวิทยุมีฟังแอร์เย็นฉ่ำ เกียร์เข้าได้ปกติเกียร์หลักก็ปกติเกียร์โฟก็ปกตินะครับผม เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม เก็บเก็บของทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะจ๊ะนี่ช่ององค์ช่องแอร์สวยเลยจ๊ะนี่ พวงมาลัยเดิมๆของเขานะครับ เบาะสวยนะนี่ นี่นะครับผม เบาะไม่มีขาดเลยจ้า เบาะแคปก็สวยนะจ๊ะนี่ สวยๆเลยเบาะแคป คันนี้ฟิล์มก็ติดให้ใหม่นะครับผม ฟิล์มติดใหม่นี่ครับเดิมๆรถไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะจ๊ะนี่เดิมๆเดิมๆเดิมๆหมดเลยไม่มีผุนะจ๊ะ หลังคงหลังคาสวยนะครับนี่ หลังคงหลังคาสวยนะให้ดู ประตูเดิมนะครับประตูเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนมือหมุนนี่ใช้ได้นะปกติเลยนี่ คลาสสิกสุดๆเปิดจากด้านในนะครับไม่หักนะนี่ให้ดู อันนี้คือของเดิมโรงงานนะจ๊ะดั้งเดิมเลย โคตรทนนะครับผมนี่แผงประตูสวยๆกิ๊บๆเม็ดอาร์คประตูเดิมนะจ๊ะปิด นี่อ่ะปิดแรงนิดนึง นี่เห็นนะครับ นิ่มๆนะครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะจ๊ะ คันนี้ถือว่าได้เดิมได้บางนะครับ นี่ สีก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะ นี่ แตกๆตรงนี้นิดนึงนะครับ เน้นความเดิมนะครับคันนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ โฟร์ wheel drive ไปใช้งานนะครับ ระบบ โฟร์ wheel ครบนะครับ นี่ เดิมๆของเขานะครับ แม็กไลเนอร์สวยนะครับ รถได้เดิม อ่ะ ปิดเลยครับ นี่ครับ ไฟทงไฟท้ายสวยกิ๊บ รุ่นนี้เป็นแบบเปิดสองข้างนะครับผม นี่ ให้ดูนะครับ สวยๆ นี่ รอยสติกเกอร์เดิมนะครับผมท่านผู้ชม อืม ซี ดับเบิลยู โฟร์ ยังอยู่นะครับผม นี่ แผงประตูด้านขวานะครับ ท่านผู้ชมสวยๆเดิมๆเหมือนกันนะครับ นี่ ดูความเดิมของเขานะครับ นี่ นี่ครับ อ่า คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับ ถ้าให้โอนด้วยก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ โอนพร้อมต่อภาษีนะครับ คันนี้ นี่ครับ เดิมๆ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ท่านผู้ชมนี่ ไม่มีพลิกไม่มีคว่ำดูเม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่ครบนะ นี่ ไล่ลงมานะครับผมทีละสเต็ปนี่ครับ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ มีแตกๆตรงนี้นิดนึง อ่ะ ไม่น่าเกลียดนะ เบาะปรับได้เหมือนเดิมครับผม นี่ปรับได้อะไรได้เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัยก็เดิมๆของเขานะครับผมนี่พวงมาลัยของเจ้าดราก้อนอายตรงรุ่นนะครับ หน้าปัดเรือนไม้สวยนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม เลขเรือนไม้อยู่ที่ สี่แสนโลนะครับผม คอนโซลสวยนะครับนี่ ช่องแอร์สวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนี่ ตัวปรับขึ้นลงก็ใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับผม ที่บังแดดอยู่ครบ ซ้ายขวาอยู่ครบ นี่ใช้งานได้จริงนะครับผม อันนี้สาย belt สาย belt ติดเหมือนกันแม่นบ่ <laughs> เออ อีซูมันชอบติดนะครับ อันนี้สาย belt ติดนะเนี่ยแจ้งก่อนนะ อ่า ถ้าหามือสองใส่ก็คู่หนึ่งน่าจะประมาณ ห้าร้อยนะครับ อันนี้แจ้งก่อนนะ เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ขายราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดต่างๆ ลูกค้าไปเก็บเอานะครับผม คันนี้ถือว่าเดิมบางนะ นี่ดู เห็นไหม บางๆเดิมๆนะครับ ชายบันไดสวยกิ๊บของเดิมปิดประตู นี่ ประตูนิ่มนะจ๊ะ นี่ ที่เปิดก็ไม่หักนะ นี่ ปิดเปิดได้ปกติ อ่ะ ดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะครับผม คานหน้าก็ถือว่าสวยอยู่นะ แผ่นเพจเดิมยังอยู่ นี่ครับสวยๆพวงมาลัย power อันนี้คือหัวใจดวงใหม่ของเขานะครับเครื่อง สามพันหนึ่งร้อย ซีซีนะครับผมเป็นเครื่อง เอ่อเครื่องตัวนี้จะอยู่กับ Isuzu Trooper นะครับผม อันนี้วางเครื่องลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับแต่เจ้าของเดิม ขี้เกียจซ่อมนะครับเลยวางเครื่องใหม่เลยเป็นเครื่อง สามพันหนึ่งร้อย ซีซีนะครับผมลงเล่มเรียบร้อยแล้วเครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ นี่เป็นอินเตอร์นะครับผมมีเทอร์โบเรียบร้อยนะครับ สามพันหนึ่งร้อย ซีซีเทอร์โบอินเตอร์ เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับผมท่านผู้ชม ใครหารถราคาประมาณนี้นะครับเอาไปไว้ลุยขับลุยในไร่ในสวนนะครับ อ่าคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณากันดูนะครับผม สายบงสายพานอะไรก็ยังใหม่อยู่นะ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับผมท่านผู้ชมนี่ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะนี่ รถคันนี้ได้เดิมจริงๆเลย อืมไม่เดิมก็ ก็คือเครื่องนะครับเครื่องไม่เดิม อ่า ครับแต่ว่าได้อัตราเร่งเพิ่มมาก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่อง สามพันหนึ่งร้อย ซีซีอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ เลยครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับ ดึงไอหน่อยครับ ไอหน่อยอ่าให้ดูนะครับ ท่อ ปั๊มดีเซลนะครับปั๊มดีเซล แห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะท่านผู้ชม อ่าให้ดู เป็นระบบปั๊มสายนะครับไม่จุกจิกนะครับใช้งานยาวๆคุ้มๆนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นปั๊มสายนะครับผม ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ ดูแลดีๆใช้งานดีๆสิบปีสบายนะครับอารมณ์อะไรก็ มีเยอะนะครับผมเครื่องตัวนี้ ก็นิยมวางกับพวก อีซู นี่แหละครับ อ่า ไฟลงไฟหน้าติดครบหมดนะไฟลงไฟเลี้ยว นี่ เสียงเครื่องยนต์เพราะๆนะครับผม น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับรถขับทางไกลมาแล้วนะครับทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เครื่องโอเคเลยครับเครื่องผ่าน เครื่องผ่านเกียร์โฟร์ผ่านเกียร์หลักผ่านช่วงล่างผ่านนะครับผมคันนี้ สีเดิมบางของเขาเลย นี่ เจ้า Isuzu Dragon Eye เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทร เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หกนะครับผม ร้านเรานะครับตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับพิมพ์หรือค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านนะครับเจอร้านเราแน่นอนนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ หาง่ายๆนะครับคัน สองคันนี้คัดซีสวยทั้งสองคันนะครับไม่มีผุ ไม่มีดามแน่นอนนะครับผม ใครมีรถเก่าจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นนะครับเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับผม ขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม เอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นกันได้นะครับ ทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไลน์ที่หน้าจอให้นะครับผม หรือลูกค้าดูคลิปแล้วสนใจคันไหนนะครับอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถโอนมัดจำได้เลยนะครับใครมัดจำก่อนได้รถก่อนนะครับ ไม่มัดจำปากเปล่านะครับผมไม่มีระบบใจแลกใจให้นะครับผม มัดจำก่อนได้รถก่อนนะครับผม เรามีบริการส่งให้เหมือนเดิมนะครับใกล้ไกลเราส่งให้หมดนะครับผมค่าขนส่งก็คุยกันได้นะครับราคาน่ารัก เหมือนเดิมนะครับค่าจัดส่ง ชอบแบบไหนสไตล์ไหนเลือกเอานะจ๊ะ สตาร์ด้าหรือดากอน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักและโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ